วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งอะค่ะที่เวลาที่เราอยู่กับคนในครอบครัวเนี่ยเราก็ไม่ได้ชอบนิสัยของคนในครอบครัวซะทีเดียวมีชอบที่แม่ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกจังเลย
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งอะค่ะคุณผู้ฟังว่าจริงๆแล้วบางทีเวลาที่เราอยู่กับคนในครอบครัวเนี่ยเราก็ไม่ได้ชอบนิสัยของคนในครอบครัวซะทีเดียวมันก็จะมีนิสัยเล็กๆน้อยๆของใครสักคนหนึ่งในบ้านที่รู้สึกมาขัดใจเรารู้สึกว่าไม่เป็นอย่างที่เราอยากจะให้เป็นจังเลยนั่นมันอาจจะหมายความว่าตัวเราเองอาจจะไม่ชอบนิสัยบางอย่างที่คนในบ้านแสดงออกมาบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบที่แม่ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกจังเลยหรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบบางพฤติกรรมของคนในบ้านที่แบบทำอะไรตึ้งตั้งตึ้งตั้งปิดประตูเสียงดังโครมครามเต็มไปหมดเลยซึ่งความคิดเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นปัญหาที่มันอยู่ในหลายๆครอบครัวมากๆเลยเพราะในหลายๆครอบครัวเนี่ยแม้จะเกิดคลานตามกันมาเป็นพี่น้องหรือคลอดออกมาจากแม่คนเดียวกันก็ตามหรือแม้กระทั่งกับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเราแท้ๆเนี่ยบางทีตัวเราเองก็คงจะมีบางมุมบางอย่างที่เขาทำแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนิสัยนี้ของเขาจังเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบนิสัยของคนในครอบครัวจนทำให้ตัวเราเองเกิดเป็นความหงุดหงิดใจรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ใกล้คนนี้เลยหรือเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้คนนี้ทีไรต้องอารมณ์เสียตลอดเลยยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งหงุดหงิดยิ่งอารมณ์ขึ้นป้วงป้างเปี้ยงป้างต่อกันอยู่ตลอดเวลา เหมือนเป็นการที่แบบ เขาเรียกอะไรช้อนกับส้อมอะที่มันแบบต้องกระทบกันอยู่ตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งแบบคล้ายๆกับการสำนวนที่บอกว่าลิ้นกับฟันต้องแบบกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลา การอยู่ในครอบครัวที่มีแต่การกระทบกระทั่งเพราะความไม่ชอบนิสัยกันแบบเนี้ยยุมันก็อยู่กันยากเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นวันนี้อิฟก็เลยอยากจะมาชวนพูดคุยในเรื่องนี้เพื่อค่อยๆทำความเข้าใจทั้งในตัวเราเองแล้วก็วิธีการในการที่จะรักษาความรู้สึกของตัวเราเองเพื่อให้อยู่กับคนในครอบครัวได้ อย่างแรกเลยอยากจะมาชวนในเรื่องของการต้องปรับ mindset ของตัวเราเองก่อน โหปรับ mindset มันอาจจะดูเหมือนว่าเป็นคำที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยซึ่งมันยิ่งใหญ่แบบนั้นจริงๆค่ะคุณผู้ฟังแต่การปรับ mindset เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ หมายถึงว่าตัวเราเองจะต้องไปปรับ mindset ของคนที่เราไม่ชอบในครอบครัวหรือนิสัยนั้นของเขาในครอบครัว แต่การปรับ mindset อย่างแรกเลยที่แบบจะชวนเลยก็คือการปรับ mindset มามองว่าปัญหาความหงุดหงิดใจนั้นน่ะมันเป็นปัญหาของใคร ปัญหาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนิสัยนี้ของเขาเนี่ย มันเป็นปัญหาของใคร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนในครอบครัวเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาทำพฤติกรรมที่เขาแสดงออกหรือคำพูดที่เขาพูดกับเราออกมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเขาเนี่ยทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจหรือรู้สึกไม่ชอบใจหรือรู้สึกโกรธเกรี้ยวกับสิ่งที่เขาทำจังเลยเพราะนั้นการปรับ mindset ว่ามันคงเป็นปัญหาที่เรานี่แหละ ว่าเราอาจจะไม่ชอบนิสัยนี้ของเขาเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อินกับพฤติกรรมนี้เลยแล้วเวลาที่เราเห็นทีไรเราก็จะมีอารมณ์เกิดขึ้นมาทุกๆครั้งเลยนั่นมันเป็นปัญหาของตัวเราเองนะที่เราอาจจะต้องมาปรับที่ตัวเราเองว่าหรือว่าเราไปโฟกัสกับสิ่งนั้นมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเอาความรู้สึกของเราไปทุ่มกับตรงนั้นมากๆเลยเวลาที่เรามองแบบนี้เลยก็คือเราอาจจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครก็ได้หรือว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทุกคนได้แม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดของเราก็ตาม แต่สิ่งที่มันง่ายที่สุดเลยก็คือเราเปลี่ยนที่ตัวเราเองได้ นอกจากการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือปรับเปลี่ยน mindset ของตัวเองแล้วว่าจริงๆมันเป็นปัญหาทางอารมณ์ของเรานะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เราเนี่ยควรจะสามารถที่จะแสดงอารมณ์และความรู้สึกของตัวเราเองกับพฤติกรรมของเขาตรงนั้นได้ เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งทำนิสัยบางอย่างที่เราไม่ชอบในบ้านไม่ว่าจะเป็นแม่ขี้บ่นน้องชอบพูดเสียงดังพ่อชอบตะคอกใส่หรือแบบคนนั้นคนนี้ดูจู้จี้จุกจิกจังเลย เราเนี่ยสามารถโต้ตอบกลับไปว่าโอ้โหทำไมแม่ขี้บ่นจังเลยทำไมพ่อต้องแบบตะโกนใส่ด้วยแต่เราไม่เคยบอกเลยว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการกระทำหรือว่าพฤติกรรมเหล่านั้นของเขาที่เขาแสดงต่อเราเรารู้แค่ว่าเขาทำแบบนี้แหละมันไม่ดีเลยแล้วเราก็ไม่ชอบเลยแต่เราก็จะบอกได้แค่เนี่ยอย่าทำแบบนี้สิอย่างหงุดหงิดสิอย่าขี้บ่นนักเลยอย่าเสียงดังใส่ได้ไหมไม่ต้องมาตะโกนได้หรือเปล่าโหเราบอกได้หมดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ เราไม่เคยที่จะพูดมันออกไปก็คือเรารู้สึกยังไงล่ะกับสิ่งที่เขาแสดงออกแบบนั้นเพราะฉะนั้นลองบอกหน่อยว่าสิ่งที่เราบอกว่า เราไม่ชอบนิสัยนี้ของคนในบ้านเลยเรารู้สึกว่าไม่ถูกใจกับพฤติกรรมนี้ของคนในบ้านเลยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกยังไงกับไอ้พฤติกรรมนั้นของเขา เรารู้สึกว่าพฤติกรรมไหนบ้างที่มันก่อให้เกิดเป็นความหงุดหงิดใจของเราหรือแม้กระทั่งเวลาที่เรารู้สึกว่าคนเนี้ยปิดประตูเสียงดังแล้วเราแบบโอ้รำคาญจังเลยรู้สึกแบบหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเสียสมาธิในการอ่านหนังสือทันทีอย่างเงี้ยลองบอกหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เขาปิดประตูเสียงดังแล้วทำให้เรามีผลกระทบแบบนี้ อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ รู้สึกหงุดหงิดใจจังเลยที่ปิดประตูเสียงดังจนทำให้ฉันเนี่ยเสียสมาธิเลย ถ้าเราสามารถระบุในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองได้แบบนี้แล้วเนี่ยมันจะง่ายมากๆเลยในการที่เราจะใช้สิ่งเหล่านี้ไปสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับคนในครอบครัวเพื่อให้เขาสามารถช่วยเราได้ ให้เราเนี่ยสามารถลดความรู้สึกไม่ชอบนิสัยของคนในครอบครัวเหล่านั้นลงมาได้ แต่บางทีอย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังว่า คนที่เขาแสดงออกของพฤติกรรมหรือว่าเขาทำอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนิสัยนี้ของเขาเลยเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มองเห็นว่ามันเป็นปัญหาของเขาด้วย อย่างถ้าเกิดสมมติว่าเขามองว่า มันไม่ใช่ปัญหาของเขาอ่ะแล้วเราก็มีแต่เอาไปวิจารณ์เขาเอาไปพูดกับเขาในสิ่งที่เขาทำมันเหมือนเราไปบ่นเขาอ่ะเหมือนเราไปวิพากษ์วิจารณ์เขาในสิ่งที่เขาทำแล้วมันทำให้บางทีมันอาจจะมีแรงต้านกลับมาที่ในลักษณะของการที่เขาอาจจะรู้สึกว่า เรื่องแค่นี้เองทำไมเราต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยหรือกับบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่า ทำไมเธอต้องมาตำหนิฉันด้วยฉันเป็นแม่เธอนะ มันจะไม่ได้ก่อให้เกิดการช่วยเหลือกันในการที่จะ ปรับหรือลดพฤติกรรมบางอย่างหรือปรับนิสัยบางอย่างให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราอยู่ร่วมกันได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นอีกอย่างนึงที่จะต้องเข้าใจเลยก็คือเราจะไปขอความช่วยเหลือเขา เราจะไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาหรือเราจะไม่ได้ไปสั่งให้เขาจะต้องเปลี่ยนอะไรหรือสั่งให้เขาจะต้องทำอะไร แต่เราจะเข้าไปขอความร่วมมือและขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยว่าเฮ้ยช่วยกันหน่อยเพราะว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกอะไรแล้วความรู้สึกนั้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรต่อตัวเรากลับมาบ้างหรือแม้กระทั่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะสามารถกระทบเราสองคนได้ยังไงบ้างในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นแบบสมมติว่าพ่อกลับบ้านมาจากที่ทำงานแล้วพ่อก็แบบเปิดประตูบ้านเสียงดังตึ้ง แล้วก็ปิดประตูดังตึ้งในขณะเดียวกันที่เราเนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่เราก็จะรู้สึกว่าแบบ หงุดหงิดจังเลยพ่อทำแบบนี้ทำไมแล้วเราก็จะ แผ่เสียงของเราออกไปเลยว่าแบบ พ่อปิดประตูให้มันเบาๆหน่อยแต่ในขณะเดียวกันพ่อก็จะรู้สึกว่า หืมมันดังเหรอ สำหรับพ่ออาจจะรู้สึกแค่ว่า มันก็ปิดประตูปรับเสียงปกตินะพ่อก็อาจจะแบบรู้สึกว่าพ่อก็ทำแบบนี้ในทุกๆวันนะอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีถ้าเราเห็นให้มันชัดขึ้นบางทีวันนั้นที่พ่อกลับมาจากที่ทำงานพ่ออาจจะรู้สึกแบบมีเรื่องในใจหรือมีความหงุดหงิดใจอยู่ข้างในอยู่แล้วมันก็เลยทำให้การปิดประตูเสียงดังนั้นของพ่ออาจจะเป็นการแบบ เป็นการระบายความรู้สึกได้ไหม ให้รู้สึกว่ามันโล่งมันสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบนิสัยการปิดประตูเสียงดังนี้เลยของพ่อซึ่งมันก็จะเป็นมุมมองที่มันค่อนข้างแตกต่างเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเข้าใจตัวเองได้ก่อนว่า ตัวเราเองรับรู้อารมณ์ตัวเองว่ามันคือความรู้สึกยังไงมันส่งผล กระทบต่อเรายังไงบ้างแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตร่วมกันยังไงบ้าง สิ่งต่อมาที่ต้องทำเลยก็คือการไปพูดคุยกัน การพูดคุยกันในที่นี้มันอาจจะไม่ใช่ในช่วงเวลาของการที่เกิดความรู้สึกปุ๊บเกิดพฤติกรรมปุ๊บแล้วเราแบบโพ่งเข้าไปทันทีเลยแต่มันอาจจะต้องรอเวลาที่มันเหมาะสมก่อนเหมาะสมในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยเราก็สามารถสงบจิตสงบใจในการที่จะไปพูดคุยกับเขาด้วยนิสัยหรือพฤติกรรมอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดใจแล้วเรารู้สึกว่ามันส่งผลกระทบต่อเราเนี่ยเราต้องอยู่ในสถานะของการที่เราใจเย็นมากพอแล้วเราก็รู้สึกว่า เราสามารถพูดคุยกับเขาด้วยเหตุและผล ที่ไม่ใช่การใช้อารมณ์ต่อกันอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาที่เรามีอารมณ์เนาะเวลาที่เราหงุดหงิดโมโหหรือแม้กระทั่งเกิดเป็นความไม่ชอบอะไรบางอย่างเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะแสดงนำออกมาเลยก็คือเรื่องของน้ำเสียงสีหน้าท่าทางการเลือกใช้คำพูดเราจะควบคุมตัวเองตรงนี้ได้ต่ำมากๆและเวลาที่เราแบบเหมือนเข้าไปในช่วงเวลาที่เราคุมตัวเองไม่ได้หรือเราคุมตัวเองได้น้อยมากๆน้ำเสียงท่าทางการแสดงออกทางสีหน้ามันชัดเจนมากๆว่าเราแบบพร้อมจะปะทะกับเขามากๆก็มีโอกาสที่การเข้าไปพูดคุยตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลอะไรเลยมีแต่การจะนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งการที่แบบโอ้โหเหมือนจุดไฟเผาบ้านตัวเองอะคุณผู้ฟังเพราะถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยการที่เราแบบเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองและรู้ถึงผลกระทบมันก็อาจจะไม่ช่วยอะไรเลยเพราะนั้นจริงๆการจะพูดคุยกันเนี่ยมันรอได้ ไม่จำเป็นว่าพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเราต้องไปทันทีเลยแต่สิ่งที่บอกว่ารอได้มันไม่ได้หมายถึงว่าตัวเราเองจะต้องแบบอดทนกับสิ่งนั้นนะแบบหนีกับสิ่งนั้นไปเลยนะแต่ที่บอกว่ามันรอได้ในที่เนี้ยรอให้เราเนี่ยใจเย็นแล้วใจเราเนี่ยพร้อมมากๆก่อน พร้อมในที่เนี้ยทั้งในเรื่องของการที่ตัวเราเองอยู่ในภาวะของการที่เหตุและผลนำอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์นำเหตุและผล โหถ้าพูดแบบนี้แล้วหลายๆคนคงจะแบบรู้สึกว่าก็มีเหตุผลไงตอนมีอารมณ์ก็มีเหตุผลเหมือนกันแต่มันจะเป็นคนละส่วนกันนะคะคุณผู้ฟังว่าแบบเวลาที่เรามีอารมณ์อ่ะมันคือเหตุผลของตัวเราเองที่ตัวเราเองอาจจะไม่ได้มองให้มันสอดคล้องว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้นะที่มันเป็นแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาวะอารมณ์เราสงบลงเหมือนคลื่นมันนิ่งๆนิ่งๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองจะมีการคิดการตัดสินใจการใช้เหตุผลในหลายๆอย่างที่มันสมเหตุสมผลและสอดคล้องกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นด้วย ที่บอกแบบนี้เนี่ยเพราะว่าตัวยิบเองมองว่าการจะพูดคุยกับคนในครอบครัวเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปในช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสมมันก็จะนำมาแต่การที่แบบคลื่นมันปะทะกันมันเหมือนการที่แบบมรสุมกำลังเข้าหากันแล้วก็ดังโครมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวเราเองกับครอบครัวนี่แหละจะเป็นอะไรที่ต่อไปอ่ะมันจะเข้าหากันไม่ได้เลยมันยิ่งจะนำมาสู่ความรู้สึกของการที่ตัวเราเองและพ่อกับแม่ก็รู้สึกว่าไม่ชอบกันและกันไปเลยโอ้อย่างเงี้ยก็จะยิ่งอยู่ด้วยกันยากขึ้นยากขึ้นและตัวเราเองเนี่ยบางทีเราอาจจะ คิดว่ามันต้องเดี๋ยวนั้นสิ เรารู้สึกว่าใครทำอะไรไม่ดีแล้วเราก็ต้องแบบตอนนั้นเลยต้องพูดตอนนี้เลยแต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราร้อนเราคุมตัวเองไม่ได้พ่อกับแม่เห็นเขาในครอบครัวเขาก็สังเกตเห็นได้ว่าเราเนี่ยไม่ได้ปกติเลยมันก็จะมีแต่การทะเลาะกันแล้วทุกอย่างก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วยิ่งกับคนในครอบครัวในเรื่องของสัมพันธภาพในครอบครัวอีฟจะมองว่าแบบมันเป็นเรื่องที่มันแบบบอบบางมากๆเลยแบบมันเหมือนกับแบบ ใครพูดคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็สามารถทำให้อีกคนนึงแบบเจ็บปวดมากกว่าการที่คนข้างนอกเนี่ยมาพูดกับเราด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นให้โฟกัสที่ความรู้สึกของเราจริงๆเข้าไปหาเข้าไปคุยกับคนที่เรารู้สึกว่านิสัยเนี้ยเราไม่ชอบแล้วเราต้องการขอความช่วยเหลือให้เขาช่วยปรับกับเราเนี่ยเรารอได้ในวันที่เราพร้อมหรือเรารู้สึกว่ามันอยู่ในภาวะที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ย มากไปกว่านั้นเลยก็คือตัวเราเองเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของแฟกต์หรือปัจจัยที่มันเกิดขึ้นจริงๆตรงนั้นว่าเขาทำพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆนะแล้วมันนำมาสู่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ของเราจริงๆแล้วมันก็ส่งผลกระทบให้ตัวเราเองเนี่ยเกิดแบบนี้ขึ้นตามมามันเป็นเหตุและผลที่มันสามารถเข้าใจได้แล้วมันมองเห็นได้จริงๆนะไม่ใช่การที่แบบเรารู้สึกว่าแบบนี้มันเรียกเสียงดังเกินไปโอ้คำว่าเสียงดังเกินไปเสียงเบาเกินไปหรือแม้กระทั่งการที่แบบทำอะไรที่มันไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยพฤติกรรมตรงนั้นจริงๆเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเอาอารมณ์เข้าไปพูดคุยกับเขา อย่างต่อมาเลยก็คือถ้าเราพร้อมแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่ในภาวะของการใช้เหตุและผลเนี่ยดีมากขึ้นแล้วแล้วเราพร้อมที่จะเข้าไปคุยอย่าลืมดูด้วยนะคะว่าอีกคนนึงเขาเนี่ยพร้อมกับเราแล้วหรือยัง เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมแต่อีกคนนึงเขายังรู้สึกว่าแบบเขากำลังยุ่งๆอยู่แล้วเขาก็กำลังดูหงุดหงิดใจกับอะไรอยู่หรือแม้กระทั่งเขากำลังทำอะไรที่จะต้องใช้ สมาธิหรือการจดจ่ออยู่ตรงนั้นเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมคุยกับเราถ้าเราเข้าไปในแบบช่วงเวลาแบบนั้นมันก็อาจจะทำให้การสื่อสารของเรารู้สึกว่า พูดไปก็ไม่ได้รับอะไรกลับมาพูดไปก็เหมือนไม่ได้พูดเลยเพราะงั้นนอกจากการดูตัวเราเองแล้วเนี่ยอย่าลืมดูด้วยนะคะว่าอีกคนนึงเนี่ยเขาพร้อมหรือยังที่จะให้เราเข้าไปพูดคุยแล้วก็ปรับจูนกันตรงนั้นอย่างต่อมาเลยค่ะคุณผู้ฟังเวลาที่ตัวเราเองรู้สึกว่าเราไม่ชอบนิสัยคนในครอบครัวเลยหรือเราไม่ชอบพฤติกรรมนี้ของคนในครอบครัวเลยเนี่ย เหมือนบางทีเราก็จะไปโฟกัสแค่ตรงนั้นนะว่าเขาทำให้เราไม่ชอบทำให้เรารู้สึกไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแค่มุมนั้นของเขาบางทีเราอาจจะกลายเป็นนิสัยของการที่แบบไปจ้องแค่พฤติกรรมนั้นของเขาว่าวันนี้จะทำอีกไหม วันนี้จะมีพฤติกรรมแบบนี้อีกไหมนะหรือเขาจะทำแบบนี้กับเราอีกหรือเปล่าจนตัวเราเองเนี่ยเอาตัวเองไปโฟกัสเฉพาะด้านที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแล้วมันเป็นด้านแย่ๆของเขาแต่จริงๆแล้วในครอบครัวเชื่อว่ามันจะมีด้านดีๆต่อกันอยู่บ้างไม่มากก็น้อยอ่ะเราอาจจะค่อยๆเปลี่ยนโฟกัสของตัวเราเองไปเห็นอะไรก็ตามที่มันน่าจะเอามาเขาเรียกว่าหักลบกบหนี้กับสิ่งที่เขาทำตรงนั้นได้บ้างซึ่งบางทีการที่เราแบบเอาตัวเองไปโฟกัสเฉพาะอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีหรือนิสัยบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เราลืมมองเห็นว่าคนนี้มีอะไรดีๆที่ทำกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ให้นึกเสมอค่ะคุณผู้ฟังว่าพ่อแม่อาจจะไม่ใช่พ่อแม่ที่แบบดีที่สุดเพราะในขณะเดียวกันตัวเราเองเนี่ยเราก็อาจจะไม่ใช่ลูกที่ดีที่สุดแบบ 100% ก็ได้ทุกคนมีดีมีแย่ที่มันแตกต่างกันไปอยู่แล้วเนาะถ้าเราย่อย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 ด้านที่มันแย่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 อยู่ตลอดเวลาเราก็จะโฟกัสไม่เห็นเลยว่า อีกคนนึงเขาก็มีด้านดีๆนะซึ่งถ้าเราลองค่อยๆถอยออกมาจากตรงนั้นเราอาจจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำเนี่ยไม่ชอบตรงนั้นของเขาเลยมันอาจจะมีอย่างอื่นที่เป็นมุมดีๆหรือมีด้านดีๆที่ทำให้เราสามารถแบบรู้สึกดีกับเขากลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเช่นแม่หรือขี้บ่นจังเลยแบบชอบปลุกมาแบบต้องมาทำงานบ้านล้างจานกวาดบ้านทั้งๆที่ตัวเราเองเนี่ยก็แบบเรียนมา6วันละ7วันละเราก็รู้สึกว่าโหใช้ชีวิตแบบ 5-6 วันเนี่ยมันก็หนักมากพอแล้วเพราะฉะนั้นเรามีวันอาทิตย์แค่1วันเราอยากจะแบบนอนสบายๆตื่นสายๆเราไม่อยากจะทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็ต้องไปเรียนอีกแล้วแต่ถ้าเรามองแบบนี้อะค่ะคุณผู้ฟังว่าถ้าอีก5ปีข้างหน้าเนี่ย ไอสิ่งที่แม่กำลังบ่นเรากำลังยัดเยียดให้เราตรงเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่าเป็นนิสัยของเราที่แบบทำให้เราเป็นคนตื่นเช้าโดยอัตโนมัติทำให้เราแบบสามารถทำงานบ้านเป็นทำให้เรามีความรับผิดชอบในการดูแลความสะอาดในบ้านหรือการบริหารจัดการเวลาคิดว่ามันก็คุ้มค่าเหมือนกันนะที่เราจะยอมตื่นในวันนั้น คือจริงๆเรื่องนี้อยากจะขออนุญาตอิงกับเรื่องส่วนตัวของตัวเองเพราะจริงๆเมื่อก่อนนี้ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบต้องเรียนหนังสือค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็จะรู้สึกว่าการเรียนแล้วต้องตื่นเช้าทุกวันเลิกดึกทุกวันเพราะว่าทั้งเรียนในโรงเรียนไปเรียนที่เรียนพิเศษกลับบ้านมาจะต้องมารับผิดชอบการบ้านตัวเองแทบจะเรียกว่าแบบ1วันเนี่ยหมดไปกับการเรียนมากๆแล้วก็จะมีอยู่แค่1วันเหมือนกันที่แบบจะได้เป็นวันที่พักจริงๆโดยที่แบบไม่ต้องออกจากบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แบบนี้เลยแม่ก็จะรู้สึกว่าแบบตื่นมากินข้าวสิตื่นมาทำนั่นตื่นมาทำนี่สิอะไรอย่างเงี้ยในวันนั้นก็จะรู้สึกว่าแบบโอ้หงุดหงิดใจจังเลยแบบก็แบบทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยโอ้ไม่อยากจะตื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันนึงอ่ะ พอมันเข้าไปเป็นนิสัยจริงๆแล้วมันรู้สึกว่าจริงๆมันดีมากๆเลยนะที่เราตื่นเป็นเวลาอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็เหมือนเราได้เวลาที่มากกว่าคนอื่นในช่วงเช้าอ่ะเหมือนกับแบบเราพอเราตื่นเช้าได้ในทุกๆวันมันก็จะไม่ได้เป็นปัญหาต่อการที่ต่อไปในอนาคตที่เราโตเป็นผู้ใหญ่หรือเราอยู่ในวัยทำงานเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องของการแบบนอนตื่นสายขี้เกียจจะตื่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเข้าไปเป็นนิสัยของเราแล้ว มากไปกว่านั้นเลยในเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ย มันเข้าไปเป็นตัวเราเองจนบางทีมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้แค่อยู่ในเรื่องของการที่เราทำงานบ้านแล้วเรารับผิดชอบงานบ้านได้แต่มันกลายเป็นว่าทุกๆอย่างที่เรามองว่ามันคือความรับผิดชอบเราจะเอาตัวเองลงไปรับผิดชอบตรงนั้นได้แบบเต็มที่มากๆอันเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเอามาปรับเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เอามาโฟกัสว่าเฮ้ยจริงๆการที่แม่ขี้บ่นแม่ปลุกแต่เช้าในทุกวี่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะมีข้อดีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นก็ได้ หรือบางทีเราอาจจะเห็นแค่ว่ามันทำไมต้องตื่นเช้าด้วยเราสงสัยกับสิ่งเหล่านั้นลองมองตัวเองในอีก1ปีข้างหน้าในอีก3ปีข้างหน้าในอีก5ปีข้างหน้าว่าเราอยากจะเห็นตัวเองเป็นคนยังไงมันอาจจะช่วยให้ตัวเราเองมองเห็นนิสัยตรงนั้นของแม่ของเราเนี่ยเป็นอีกมุมนึงที่เรารู้สึกว่าเรายอมรับกับมันตรงนั้นได้สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงเลยค่ะคุณผู้ฟังก็คือการยอมรับคนในครอบครัวในแบบที่เขาเป็นก่อนที่เราจะพูดถึงการยอมรับได้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็ยอมรับนะว่าเขาเป็นพ่อเราก็ยอมรับนะว่าเขาเป็นแม่แล้วก็ยอมรับนะว่าคนนี้เป็นพี่เป็นน้องของเราจริงๆที่บอกว่าอยากให้เริ่มต้นที่การยอมรับเนี่ยเพราะการยอมรับมันควรจะเริ่มต้นก่อนการเข้าใจ เวลาที่เรายอมรับในสิ่งที่ใครคนนึงทำลงไปหรือเรายอมรับได้ว่าคนนี้เขามีลักษณะนิสัยแบบนี้ เราก็จะสามารถเข้าใจเขาได้ในวันที่เขาทำพฤติกรรมแบบนั้นหรือเขายังคงแสดงนิสัยแบบนี้ออกมากับเราอยู่ ถ้าเราพยายามมองหาจุดผิดพลาดของเขามากๆเรามองเห็นเฉพาะแบบนิสัยอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบมากๆนั่นมันอาจจะไม่สามารถนำไปสู่ความเข้าใจกันในครอบครัวอย่างแท้จริงได้เลยซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟังที่มันอาจจะต้องสร้างให้มันเกิดการยอมรับกันในลักษณะของการที่เรายอมรับในสิ่งที่คนคนนี้เป็นจริงๆซึ่งมันสำคัญยังไงมันสำคัญตรงที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับได้เราเข้าใจเขาได้การปะทะกันในครอบครัวแม้กระทั่งการที่ตัวเราเองจะเอามันมาเป็นแบบอารมณ์และความรู้สึกหรือเราจะเอามารู้สึกแย่กับคนเนี้ยมันก็อาจจะลดน้อยลงได้เช่นเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ค่ะคุณผู้ฟังมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยที่มองว่ามันอาจจะช่วยให้คุณผู้ฟังเนี่ยเอาไปปรับใช้กับการที่เรารู้สึกไม่ชอบนิสัยของคนในครอบครัวเอาซะเลยเริ่มต้นกันวันนี้นะคะเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในครอบครัววันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับฟังไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android